สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันครับ เรื่องคายอ้อนะตอนนี้ก็เป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะครับ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะกับหนังเรื่องคายอ้อ เพราะได้ข่าวว่าผู้กำกับเขาถอนตัวนะครับ จะจริงจะเท็จอะไรเดี๋ยวก็ต้องคอยฟังดูนะครับ ก็เห็นบอสโจเขา มาโพสต์นะครับว่า เขาโพสต์ว่าแล้วเจอจนได้เนาะ เจอจนได้เนาะกู ยอมฟาร์ม กล้ากับมึงมาก เขาเรียกอะไรนะ ยอมฟาร์มกล้ากับมึงมากเพื่อน นะบอสโจเขาออกมาโพสต์ เราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะครับว่า ทำไม ผู้กำกับเขาถึงได้ หยุดร่วมงานนะ เราก็ไม่รู้ มันก็คงต้องมีอะไรต้องเรียกต้องคุยกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ต้องคุยกันนะ ก็ กระแสมาดีนะครับคายอ้อเนี่ยกระแสมาดีมากเลยนะ ก็ เขาก็รู้กันหมดทั่วประเทศแล้วนะทั่วโลกแล้วว่าบอสโจเขาจะสร้างหนังเรื่องคายอ้อเขาก็ ร่วมลงทุนกับเพื่อนๆฝูงๆเขานะ 4-5 คนนะ แล้วคราวนี้มันมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเดี๋ยวเขาก็ต้องคง อะไรนะเรียกคุยกันนะ เขาก็คงคุยกันแหละ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ว่าเขารอติดตามกันนะเขารอติดตามกัน เพราะว่า ก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยคายอ้อนี่มันดังมาแล้วนะครับ ยังไม่ทันบวงสรวงอะไรมันดังมาก่อนแล้ว ตอนนี้บางคนเขาก็ว่าเอ๊ะมันคอนเทนต์หรือเปล่านะที่ออกมาพูดมาจากันแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วก็คงเป็นเรื่องจริงแหละเห็น คนนู้นคนนี้เขาก็พูดกันนะออกมาโพสต์ออกมาอะไรกันนะ บอสโจเขาก็โพสต์ต่อจากเมื่อกี้ว่าอะไรงึด ว่ามึง อะไรคือกล้า เฮ็ดกับพวก อะไรนะ GU อ่ะ กูอะไร GU นี่มันอ่านว่าอะไรผมก็ไม่ทราบสิครับนะ ถึงคิวพวก อะไรนะ จนได้ นะเราก็ พูดยากนะคน เขาก็จ่ายเงินจ่ายทองมันจะเป็นส่วนไหนอะไรเราก็ยังไม่รู้ที่ว่าที่เขารับเงินไปแล้วอะนะมันเป็นส่วนไหนอะไรเราก็ยังไม่รู้ชัดว่า มันเป็นมายังไงถึงได้หยุดนะถึงได้หยุดการร่วมงานกัน เพราะเราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะ บางคนเขาก็ว่าอะไรนะ มีคนชื่อวอหรืออะไร มาแทรกแซงแต่จะจริงจะเท็จอะไรเราก็ยังไม่ทราบครับนะ เราก็ยังไม่ทราบเพราะว่า เราอยู่วงนอกเราไม่รู้อะไรกับเขาหรอกเราอยู่วงนอกอะครับเราก็ไม่รู้อะไรกับเขานะ แต่ที่เรารู้อะเขาบวงสรวงไปแล้วนะเขาบวงสรวงไปแล้ว เรื่องคายอ้อนะและจะเริ่มถ่ายทำหรือว่าบทภาพยนตร์มันเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้นะ ก็ มีคุณพี่ท่านหนึ่งที่ร่วมกับ บอสโจนะ ที่ร่วมลงทุนด้วยที่เขาก็ โพสต์ออกมานะว่า ผมว่าก็ดีด้วยนะ ทุกอย่างนะในงานบวงสรวง ผมก็ยังชงเหล้าให้เลยนะ เรื่องเงินก็ให้ตรง เรื่องงานก็ไม่เคยก้าวก่าย ไม่อยากฟ้องร้อง กันเลยนะ ก็เรื่องนี้มันก็ถ้าคุยกันได้จบกันด้วยดีก็คุยกันนะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรส่วนไหนที่ว่ามัน เป็นยังไงก็คุยกันนะครับ คนรู้จักกันนะคนรู้จักกันเราก็ต้องคุยกัน นะ เราอยากจะชมอยากจะดูเรื่องคายอ้อเนี่ย เป็นครั้งหนึ่งที่ว่าเราก็ไม่เคยรู้ว่าคายอ้อหมายความว่ายังไง แล้วก็เป็นหนังที่ว่าบอสโจตั้งใจมากเลยนะบอสโจตั้งใจมากเลยว่าจะทำ เราก็ทุกคน FC ทุกคนเขาก็รับรู้ว่าบอสโจตั้งใจจะทำหนังเรื่องคายอ้อนะ แล้วก็พูดมาเรื่อยก็รวบรวมกับเพื่อนฝูงนะ ญาติสนิทมิตรสหายก็ร่วมมัน ลงทุนว่าจะ สร้างหนังเรื่องคายอ้อเราก็เตรียมงานกันเรียบร้อยบวงสรวงเรียบร้อยแล้วก็มาถึงตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะที่ว่า ถึงจะไม่ร่วมมือกันกับผู้กำกับนะผู้กำกับอะ แต่บอสโจเขาก็มาไอโพสต์อีกว่าอะไรนะ กูเห็นแต่มึงมีเรื่องกับคนอื่นนะ ฟ้องกับ คนอื่น กูบ่นึกเลย ว่ากูสิได้ฟ้อง กันกับมึง สรุป กูเลยสิได้ฟ้อง มึง อีหลีแน่บอนั่น <laughs> ก็จะฟ้องร้องอะไรกันถ้าคุยกันดีๆได้เราก็อยากจะให้คุยกันเราอยากจะเห็นว่า มันไปได้ต่อหนังคายอ้อใช่ไหม ไปได้ต่อ เราก็ อยากจะดูอยากจะชมนะเพราะเราเป็น FC นะเป็น FC แล้วก็อยากจะรู้เรื่องว่าหนังเรื่องนี้มันไปยังไงมายังไง นะแต่บอสโจเขาก็อยากจะได้ทีมงานของอะไรพี่ต้องเตอะไรนะและทีมงาน นะ เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าเขาคิดกันยังไงผู้หลักผู้ใหญ่อะ แล้วเขาจะดำเนินการต่อวันสองวันนี้ก็คงจะมีข่าวคืบหน้าหรอกนะครับ คงจะมีข่าวคืบหน้าเพราะว่า มันเป็นอะไรถ้าว่ายืดเยื้อไปมันก็ หนังมันก็ยืดไปอีกฝ่าจะ ได้ถ่ายทำฝ่าจะได้อะไรมันก็ต้องยืดไปอีก เราก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายว่าให้คุยกันนะให้คุยกันด้วยดีเราโตๆกันแล้วนะ โตๆกันแล้วว่ามันมีอุปสรรคตรงไหนอะไรเราก็คุยกันได้นะ เพราะ FC ทุกคนเขาก็อยากจะชมหนังเรื่องคายอ้อนะเรื่องคายอ้อ ทุกคนก็อยากจะฟังอยากจะชม เพราะว่า ก็ อะไรล่ะได้ยินมานานว่าบอสโจเขาจะสร้างหนังนะ แล้วก็ชื่อหนังเรื่องว่าคายอ้อ ทุกคนก็รู้กันหมดนะ พิธีบวงสรวงเขาก็ เห็นกันทั้งหมดทั่วโลกพูดง่ายๆว่าทั่วโลกแล้วมันกระจายไปหมดเลยนะคนนู้นถ่ายคนนี้ถ่าย นะแล้วก็ใคร มีชื่อใครมั่งผู้กำกับผู้ร่วมลงทุนอะไรนะเขาก็มีชื่อว่าหมดแล้วเขาก็ถ่ายทำหน้าตาก็เห็นกันหมดชัดๆหมดทุกคนนะแต่ต่อไปผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคุยกันยังไงนะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ไอเรามันอยู่วงนอกนะเราคอยดูเราคอยชม ก็เพียงแต่เราก็เอาข่าวเล็กๆน้อยๆมาคุยกันกับพวก FC เพราะ นะพวก FC ก็ ทุกคนเขาก็ตอนนี้มัน <coughs> พูดง่ายๆว่าไอ้หนังอ่ะเขา มีคนจองรอบไว้ให้ดูฟรีแล้วนะไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะมันไม่เคยมีประวัติแบบนี้เลยนะ ว่าหนังยังไม่ทันถ่ายทำแล้วมีคนจองเหมารอบว่าไว้ให้ดูฟรีดูฟรีนะ ตอนนี้ก็โอ้โห ไม่รู้กี่รอบแล้วครับนะ คนละรอบสองรอบอะเขาเหมาเลย รอบละ 3-4 หมื่นจะนะไม่ใช่น้อยๆนะแต่ละคนก็เหมาไว้ให้ FC ทุกคนไว้ดูหนังเรื่องคายอ้อเนี่ย นะ เราก็ดีใจด้วยว่า นะเราก็ส่งเสริมสนับสนุนเราก็อยากจะให้คายอ้อนี่ได้ร้อยล้านพันล้านนะ แต่มันมาแบบนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแต่มีนะมีแน่แต่มันจะช้ายืดไปอีกแค่นั้นแหละว่าแทนที่เราจะได้ดูช่วงนี้ช่วงนี้นะเราก็ต้องยืดไปอีกกี่เดือนนะอีกเดือน2เดือน3เดือนถึงจะได้ดูนั่นมันเป็นอะไรอย่างนั้น แต่มีแน่ผมรับประกันว่าหนังคายอ้อนี่ต้องมีการถ่ายทำต่ออยู่แล้วนะ เพราะว่าทุกคนเขาโอ้โห เฝ้าตารอพูดง่ายๆเฝ้ารอ ว่าเมื่อไหร่ นะคายอ้อก็จะได้มาฉายนะ เขาก็ติดตามนะเขาติดตามกัน ว่าคายอ้อเนี่ยเป็นไปถึงไหนแล้วแล้วข่าวมันมาอย่างนี้ด้วยทีแรกก็นึกว่าคอนเทนต์กันหมดนะทุกคนก็ยังเอะใจว่าเขาทำคอนเทนต์หรือเปล่าทำไปทำมามันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วครับนะมันไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว เราก็ไม่อยากให้บานปลายนะว่ามันมีอะไรแล้วก็มาคุยกัน นะ ก็เพื่อนๆกันดังนั้นเลยนั่นน่ะนะ เพื่อนๆกันดังนั้นแหละ กับบอสโจกับผู้ร่วมลงทุนแล้วก็ผู้กำกับอะไรพวกนี้ก็เพื่อนๆกันคงรู้จักกันน่ะ นะถึงได้มาร่วมมือกันได้นะ เราก็อยากจะให้ว่า มิตรภาพเพื่อนฝูงนะมิตรภาพของเพื่อนฝูง นะ ขอให้ดำเนินกันไปเรื่อยๆนะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นะ รับได้ก็รับรับไม่ได้แล้วก็บอกว่าขัดข้องตรงไหนอะไรแล้วก็คุยกันได้นะ เพราะว่า ก็เป็นเพื่อนรักกันมาก่อนนะใช่ไหม ต่อไปยังไงแล้วก็ไม่รู้นะแต่มีแน่คายอ้อนี่ต้องมีแน่ ก็วันนี้ก็คุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ขอให้คายอ้อประสบความสำเร็จนะครับ รวยร้อยล้านพันล้านเลยนะครับคายอ้อนะครับขอเอาใจช่วยนะครับบอสโจแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ กับ เพื่อนๆที่ร่วม กันลงทุนกับคายอ้อก็ขอให้คุยกันดีๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ